รู้หรือไม่ ต้นอ่อนข้าวสาลี คนทานได้ สัตว์เลี้ยงของท่านก็ทานได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้หรือไม่กับบูนะคะ วันนี้บูมีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ ขอเสียงต้อนรับพี่ทรายค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทราย
สวัสดีค่ะน้องบล
ค่ะวันนี้ค่ะพี่ทรายมีเคล็ดลับอะไรมาบอกชาวรู้หรือไม่บ้างคะ
ู น้องบลูรู้หรือไม่คะว่าต้นอ่อนข้าวสาลีมีประโยชน์ทั้งคนและสัตว์
อุ้ยจริงเหรอคะ มันเป็นยังไงคะต้นอ่อนข้าวสาลีที่มีประโยชน์ทั้งคนและสัตว์เนี่ยมันต่างกันยังไงพี่
ค่ะ นอกจากจะต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยแล้ว ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ต้านโรคมะเร็งด้วยนะคะน้องบลู
โอ้ประโยชน์ต่อคนเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะพี่ทราย แล้วต่อสัตว์ล่ะคะ มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเริ่มอยากรู้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับสัตว์นะคะ
ค่ะ
มันจะช่วยขับก้อนขนในแมวค่ะ แล้วก็ช่วยขับพยาธิค่ะน้องบลู สาวกสัตว์เลี้ยงแบบน้องบลูเนี่ยจะต้องมีติดบ้านแล้วนะคะ
ได้เลยค่ะพอได้ข่าวมาว่าการปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยแมวหรือหมาเนี่ยเวลาเขากินเนี่ยเขาก็จะเล็มๆเนาะหรือว่าเราสามารถที่จะหั่นหยาบๆลงไปในอาหารเปียกได้ด้วยเหมือนกัน
เห็นไหมคะว่าประโยชน์ดีขนาดนี้ เราต้องไปปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีกันแล้วแหละน้องบลู
มีให้ปลูกด้วยเหรอคะ
มีสิคะ
โอ้ดีเลยค่ะ
งั้นเราไปปลูกกันค่ะ
ได้ค่ะ โหน่าปลูกมากๆเลยค่ะพี่ทรายในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์มีน้อยมากเลยค่ะน้องบู อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี 20 กรัม อย่างที่ 2 ก็คือพีทมอสอัดก้อน 3 ก้อน และอย่างสุดท้ายนะคะ ถาดรองเพาะกล้าค่ะ ขั้นตอนการปลูกก็ง่ายมากเลยค่ะน้องบู เทน้ำลงไปเพียงแค่ 5 นาที เจ้าพีทมอสก็จะขยายตัวค่ะ จากนั้นเราก็โรยเมล็ดข้าวสาลีให้ทั่วถาดเลยนะ กลบด้วยวัสดุปลูกทับเบาๆ และใช้ฟอกกี้ฉีดเบาๆนะคะ 2-3 วัน น้องก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องบู ต้นอ่อนข้าวสาลีของเราปลูกง่าย โตเร็วแค่ 7-10 วันเนี่ยก็ทานได้แล้วนะคะ
โหดีมากๆเลยค่ะแบบนี้ทั้งสะดวกแล้วก็ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ปลูกก็สามารถปลูกได้ด้วยจริงไหมคะพี่ทราย
ใช่ค่ะ ใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทรายค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในรายการรู้หรือไม่นะคะ บูและพี่ทรายต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย